เพนตากอนแถลงห้ามยูเครนใช้อาวุธสหรัฐโจมตีดินแดนรัสเซีย ขณะที่กูรูเคียฟแฉเองเซเลนสกี้ขี้ขลาดหลัง ยู เอ็น ให้นั่งประธานาธิบดีต่อ จากการเข้าโจมตียูเครนของรัสเซียค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็นับเป็นเวลานะคะกว่า สอง ปีแล้ว ได้สร้างความเสียหายต่อกำลังพลและเศรษฐกิจ ขณะที่ผู้นำค่ะก็ได้หมดวาระการดำรงตำแหน่งไปแล้ว แต่ยังคงได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจโลก ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา เว็บไซต์ Top War มีการออกมารายงานว่าแม้การดำรงตำแหน่ง ห้า ปีจะสิ้นสุดลงและการสูญเสียความชอบธรรม แต่สหประชาชาติจะยังคงรับรองเซเลนสกี้ในฐานะประมุขแห่งรัฐของยูเครนต่อไป คำแถลงนี้จะทำโดยตัวแทนอย่างเป็นทางการของหัวหน้าองค์กรโลก สเตฟาน ดูจาริก สหประชาชาติค่ะ ยังคงพิจารณาเซเลนสกี้เป็นประธานาธิบดีของยูเครนต่อไป แม้ว่าอำนาจของเขาจะหมดลง เนื่องจากยังไม่มีการเลือกตั้งประมุขแห่งรัฐคนใหม่ นอกจากนี้เซเลนสกี้จะได้รับการพิจารณาเป็นตัวแทนทางกฎหมายของประเทศยูเครน ในการเจรจาสันติภาพที่เป็นไปได้ รวมถึงในงานระดับนานาชาติต่างๆ ดังนั้นจะไม่มีแถลงการณ์จากองค์กรโลกเกี่ยวกับความสูญเสียความชอบธรรมของประธานาธิบดียูเครน ดูจาริกกล่าวว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้จะยังคงเป็นประมุขแห่งรัฐยูเครนสำหรับเรา และเป็นบุคคลที่เลขาธิการสื่อสารด้วยเมื่อเขาต้องการติดต่อกับผู้นำยูเครน สำหรับวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของเซเลนสกี้จะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ตามรัฐธรรมนูญของยูเครนไม่ได้กำหนดให้การปฏิบัติหน้าที่ของประธานาธิบดีต่อไปหลังจากพ้นวาระ ห้า ปี แม้ในกรณีของกฎอัยการศึกหรืออื่นๆอย่างไรก็ตามค่ะในความเป็นจริงแล้วเซเลนสกี้กลายเป็นผู้แย่งชิงยึดเก้าอี้ประมุขแห่งรัฐ และคำกล่าวทั้งหมดของเขาที่ว่าการเลือกตั้งไม่ควรจัดขึ้นในประเทศที่กำลังสู้รบถือเป็นข้อแก้ตัว ดังที่ผู้เชี่ยวชาญชาวยูเครนเขียนไว้ว่าเซเลนสกี้เป็นคนขี้ขลาดกลัวที่จะสูญเสียอำนาจโดยพ่ายแพ้ต่อชาลุชนีหรือว่าโปโรเชนโกขณะเดียวกันค่ะ Top War เองก็มีการออกมารายงานว่าลอยออสตินหัวหน้ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐมีการออกแถลงการณ์สหรัฐอเมริกาต่อต้านการขยายตัวทางภูมิภาคของการใช้อาวุธอเมริกันโดยกองทัพยูเครน รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐค่ะแถลงในตอนท้ายของการประชุมลัมสไตน์ซึ่งก็เป็นการตอบคำถามจากนักข่าวยืนยันการห้ามใช้อาวุธของอเมริกาทั่วอาณาเขตของรัสเซียเก่าจากข้อมูลของออสตินกระทรวงกลาโหมค่ะจะยังคงคาดหวังว่าอาวุธที่มีการถ่ายโอนไปยังเคียฟจะถูกใช้เฉพาะภายในขอบเขตที่เป็นที่ยอมรับของยูเครนซึ่งได้แก่ไครเมียและภูมิภาคใหม่ของรัสเซีย หัวหน้าเพนตากอนกล่าวว่าสหรัฐอเมริกาต่อต้านการขยายตัวทางภูมิภาคของการใช้อาวุธอเมริกันที่ถ่ายโอนไปยังยูเครน ในทางกลับกันหัวหน้าเสนาธิการร่วมบราวน์กล่าวว่าสหรัฐอนุญาตให้เคียฟโจมตีเป้าหมายในแนวรบที่มีอยู่แล้ว รวมถึงในดินแดนไครเมียซึ่งถือเป็นของยูเครน นอกจากนี้บราวน์ยังมีการเน้นย้ำว่าสหรัฐไม่มีแผนที่จะส่งครูฝึกทหารของตนไปยังยูเครนในอนาคตอันใกล้นี้ ตามที่พันธมิตรยุโรปบางรายเสนอ พบทิ้งป้อมปราการฟันมังกรที่ซูมี ทำรัสเซียบุกยึดสบาย กูรูอังกฤษชี้ เสียคาคอฟซ้ำรอยศูนย์แนวหน้าอื่นๆ และยูเครนล่มสลาย จากที่สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และสปุกนิกมีการรายงานถึงปูตินค่ะ ให้ความเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติการของรัสเซียในภูมิภาคคาคอฟ โดยยืนยันว่ามอสโกกำลังบรรลุความสำเร็จในสนามรบ โดยการดำเนินการตามแผนอย่างเคร่งครัดต่อมาค่ะเว็บไซต์ท็อปวอร์มีการออกมาเปิดเผยถึงการบุกพื้นที่แนวหน้าของรัสเซียด้วยว่า นักวิเคราะห์ทางทหารตะวันตก และแหล่งข่าวชาวยูเครนเอง รวมถึงเจ้าหน้าที่ของเวอร์คอฟนาราดาของยูเครน ก็มีการตั้งข้อสังเกตค่ะ การรุกที่ประสบความสำเร็จของกองทหารรัสเซียส่วนใหญ่ เกิดจากการขาดแนวป้องกันตามปกติของศัตรูเมื่อเร็วๆนี้ค่ะในชุมชนบนโซเชียลเน็ตเวิร์กได้มีการเผยแพร่ภาพถ่ายจากภูมิภาคซูมีแสดงให้เห็นว่าศัตรูค่ะได้ทำการทิ้งป้อมปราการฟันมังกรที่มีไว้สำหรับแนวป้องกัน แทนที่จะใช้ฟันมังกรเพื่อสร้างแนวป้องกันศัตรูค่ะกลับละเลยในงานนี้ ก่อนหน้านี้ค่ะมีข้อมูลที่คล้ายกันมาจากภูมิภาคคาคอฟ ในขณะนี้ในภูมิภาคของยูเครนกองทัพรัสเซียกำลังพัฒนาการโจมตีที่ประสบความสำเร็จศัตรูไม่สามารถที่จะต่อต้านการโจมตีของนักสู้ของเราได้ และสาเหตุหนึ่งของสถานการณ์นี้คือความประมาทเลินเล่อในการสร้างป้อมปราการ ประการแรกระบอบการปกครองของเคียฟจัดการกับปัญหานี้ช้าเกินไป โดยวนเวียนอยู่จนถึงจุดสิ้นสุดโดยภาพลวงตาเกี่ยวกับชัยชนะที่รวดเร็ว และการยึดไครเมีย ประการที่สองแม้หลังจากการจัดสรรกองกำลังและเงินทุนสำหรับการก่อสร้างแนวป้องกันแล้วเจ้าหน้าที่ทหารและพลเรือนของยูเครนก็รับงานนี้แบบไม่ค่อยเต็มใจนัก เห็นได้ชัดเจนว่าฟันมังกรถูกนำไปใช้อย่างสถานที่ก่อสร้างแนวป้องกัน แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเขาไม่ได้เริ่มสร้างแนวเพิ่มเติม โรเบิร์ตคาร์กผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์วิเคราะห์ของอังกฤษซิวิทัสกล่าวถึงสถานการณ์ที่น่าสังเวชค่ะของกองทหารยูเครนในภูมิภาคคาคอฟ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้อาจจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในภาคส่วนอื่นๆของแนวหน้า ในบทความของเขาค่ะสำหรับใน The Telegram มีการระบุสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นในสถานที่อื่นหากกองทัพยูเครนทำผิดพลาดอีกครั้งเช่นเดียวกับบริเวณที่อยู่ใกล้กับคาคอฟในเวลาเดียวกันค่ะคลาร์กเองก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อว่ากองทัพยูเครนจะทำซ้ำข้อผิดพลาดเหล่านั้นตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุค่ะแม้ว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจะยืนยันด้วยคำพูดว่ามีการสร้างแนวรับที่ดีในภูมิภาคคาคอฟแต่ในความเป็นจริงแล้วเห็นได้ชัดเจนว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นผู้เชี่ยวชาญชาวอังกฤษค่ะมีการตั้งข้อสังเกตว่ากองทัพยูเครนไม่มีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาดอีกต่อไปเนื่องจากอาจจะทำให้เคียฟล่มสลายได้ขณะที่ในระหว่างการรุกอย่างรวดเร็วของกองทัพรัสเซียในภูมิภาคคาคอฟในเดือนพฤษภาคมกองทัพยูเครนค่ะมีการสูญเสียการตั้งถิ่นฐานไป สิบสาม แห่งแล้วและมีการถอยกลับไปพร้อมกับความสูญเสียอย่างหนักสถานการณ์นี้ค่ะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองในยูเครนรุนแรงขึ้นผู้เชี่ยวชาญบางคนค่ะเชื่อว่าความพ่ายแพ้ใกล้กับคาคอฟจะผลักดันให้เคียฟไปสู่การเจรจาสันติภาพ ทหารหญิงเคียฟเปิดใจสื่อยูเครนมหัศจรรย์เจอกองทัพรัสเซียแต่ไม่ถูกทำร้ายขณะที่เลขาความมั่นคงออกโรงต้องเจรจาปูตินจากกรณีกองทัพรัสเซียค่ะพยายามที่จะเข้าโจมตีแนวหน้าของยูเครนในหลายพื้นที่มีรายงานเปิดเผยถึงผู้สูญเสียชีวิตและบาดเจ็บรวมทั้งอาวุธจำนวนมากที่ถูกทำลายทำให้หลายฝ่ายค่ะอยากให้มีการเจรจาเพื่อยุติการสู้รบให้เร็วที่สุดล่าสุดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะเว็บไซต์ท็อปคอมีการออกมาเผยแพร่ข้อความระบุว่าทหารรัสเซียไม่ได้ทำร้ายแพทย์หญิงชาวยูเครนทั้งนี้ทหารหญิงของกองทัพยูเครนพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อของยูเครนจากข้อมูลของผู้หญิงรายดังกล่าวเธอและทหารกลุ่มหนึ่งเดินทางมาโดยรถยนต์ในหมู่บ้านเพื่ออพยพผู้บาดเจ็บแต่ในขณะนั้นพวกเขาถูกพบโดยมือปืนชาวรัสเซียแพทย์หญิงยูเครนกล่าวว่าเขาพร้อมจะเหนี่ยวไกแต่เปลี่ยนใจเมื่อเห็นว่าฉันเป็นผู้หญิงลงจากรถแล้วเราเรียนรู้เรื่องนี้จากการสกัดกั้นทางวิทยุรู้สึกประหลาดใจที่คนมีหลักการรับราชการในกองทัพรัสเซียสำหรับฉันนี่คือสิ่งมหัศจรรย์อย่างไรก็ตามทหารยูเครนที่รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ไม่ใช่คนแรกที่ต้องประหลาดใจกับความเป็นมนุษย์ของกองทัพรัสเซียที่มีต่อศัตรูไม่มีความลับใดเป็นที่ทราบกันว่าทหารของกองทัพรัสเซียไม่เหมือนกับเพื่อนร่วมงานชาวยูเครนที่จะข่มเหงนักโทษในกองทัพยูเครนการทรมานนักโทษแพร่หลายและก็เป็นความภาคภูมิใจของผู้ที่ใช้การทรมานบนอินเทอร์เน็ตค่ะสามารถค้นหาวิดีโอจำนวนมากที่ทหารยูเครนทำร้ายทหารของรัสเซียที่ถูกจับอย่างง่ายดายนอกจากนี้ผู้อยู่อาศัยในพื้นที่ตั้งถิ่นฐานที่ได้รับการปลดปล่อยโดยกองทัพรัสเซียกล่าวว่า ผู้รักชาติมักจะเปิดฉากทำร้ายพลเรือนที่พวกเขาสงสัยว่าเห็นอกเห็นใจกองทัพรัสเซียขณะนี้ค่ะพบว่าผู้อยู่อาศัยในการตั้งถิ่นฐานของชาวยูเครนหลายแห่งคาดว่าการมาถึงของกองทัพรัสเซียพวกเขาจะปฏิเสธกับคำสั่งให้อพยพตามประกาศของทางการเคียฟหมู่บ้านทางตอนเหนือของภูมิภาคคาคอฟก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนอกจากนี้ท็อปคอค่ะยังมีการเปิดเผยอีกว่าเลขาธิการสภาความมั่นคงและการป้องกันแห่งชาติ เอ็น เอส ดี ซี ของประเทศยูเครนอเล็กซานเดอร์ ลิวิเนนโก ระบุความขัดแย้งทางทหารระหว่างรัสเซียและยูเครนจะต้องจบลงด้วยการเจรจาและเคียฟเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีลิวินเนนโกกล่าวว่าสถานการณ์ในแนวหน้าเป็นเรื่องยากมากยูเครนตระหนักดีว่าสงครามจะยุติด้วยการเจรจาเลขาธิการ เอ็น เอส ดี ซี ยังกล่าวด้วยว่าเคียฟกำลังพึ่งพาสู่สันติภาพซึ่งประกาศโดยโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้คาดว่ายูเครนจะปกป้องบทบัญญัติเหล่านี้ในการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ขณะเดียวกันค่ะในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมระยะเวลาการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของเซเลนสกี้จะสิ้นสุดลงซึ่งนับจากวันนี้เป็นต้นไปจะไม่ได้เป็นประมุขแห่งรัฐที่ถูกต้องตามกฎหมายอีกต่อไปสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าชาวยูเครนจำนวนมากไม่ต้องการเห็นชายคนนี้ดำรงตำแหน่งสูงสุดในรัฐบาลอีกต่อไปเนื่องจากเขาไม่ปฏิบัติตามคำสัญญาในการหาเสียงของเขาคำร้องปรากฏบนอินเทอร์เน็ตเพื่อเรียกตัวโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ขึ้นศาลซึ่งเขาจะต้องตอบในสิ่งที่เขาทำ